เมนูบ้านๆทำง่ายๆ ที่จะกินเป็นกับข้าวก็ได้ กินแทนข้าวเย็นเลยก็ได้ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมัน วันนี้ใช้ไข่ไก่ 6 ฟองค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หลังจากนั้นก็เจียวนิดนึงแล้วเทลงกระทะไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องติดกระทะนะคะ เพราะว่ากระทะของ Eco Win รุ่นเนี้ยเขาไม่ติดกระทะ หลังจากนั้นเราก็ยีไข่เจียวไข่ ชอบหนาชอบบาง ยีๆ อย่างที่เห็นในคลิปตามชอบได้เลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ หอมใหญ่เนี่ยก็จะช่วยให้น้ำซุปหอมหวาน แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ ถ้าน้ำน้อยไปเติมน้ำเพิ่มค่ะ เริ่มปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสทาคุมิ แล้วก็น้ำตาลค่ะ สัดส่วนทุกอย่างปรับตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนผงปรุงรสหมูอันเนี้ยถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องค่ะ อันนี้เขาเป็นสูตรลดโซเดียม 50% นะคะ บ้านพัชชาจะใส่ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยผักกาดขาว ใส่แล้วก็คนๆๆลงไปนิดนึง แล้วปิดฝาต้มเขาไว้เลยค่ะ ที่บ้านชอบทานผักนิ่มๆนะคะ ก็เลยใช้วิธีปิดฝาแบบนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มใส่หมูสับตามชอบ แล้วก็ปิดฝาต้มต่อไปจนทุกอย่างเริ่มเดือดนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มใส่แครอท ขึ้นฉ่าย ตามด้วยเต้าหู้ไข่นะคะ หลังจากนั้นก็รอน้ำเดือดทุกอย่างสุก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้พัชชาก็ใช้ทำทานมื้อเย็นโดยที่ไม่ทานข้าวสวยเลยนะคะ ได้โปรตีนเยอะๆ ผักเยอะๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเม้นคำว่าถูกใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพัชชาต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ